เบิ่งข่อยที่เว้าฟังข่อยไปขายเนาะอันเอาควายไปส่งเขานะบักน้อยๆนะอันนี้นี่นี่นี่เห็นแล้วนี่นะนี่นะปะนะมันกำลังเบิ่งคลิปอันสามชาข่อยอยู่ บัดนี้เอารูปมาเบิ่งด้วยกันนะเห็นแม่นแท้แม่นแท้
พ่อยังกับพ่อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อันติ้งตองนะพะนะพ่อใหญ่สามชาพะนะ
พ่อใหญ่สามชา
โอ้ยรถมาพอดีกับเขากำลังตายเนาะก็เลยเขาเรียนมากก็เลยเอาพอคอยสามชาเนี่ยแต่ละสามชาสามชาเลยเขาเลยบีบให้นะ โอ้
พ่อเอาสิ
แล้วแล้วไป
อันพ่ออันมันผมมาได้เบื้องหลายพ่ออันที่ว่าวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งไงพ่อเอาไหม
เว้ยมันยาก มาแต่ว่าท่านแจ้งนะ
ไม่เรียวพ่อ
เออว่ามันเราก็มาบินบาตแต่เต้าเดียวคือเหตุจังทันโยมมันนะ เป็นอย่างคือความหลานไปตัว มันในเนาะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเออเออวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งหลวงพ่อสอนครึ่งหนึ่งหลวงพ่อเปื๋อครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งหลวงพ่อตันครึ่งหนึ่งเป็น
คนที่วัดไหนเหรอพ่อ
อยู่กับบ้านนั่นล่ะ โอ้ยอย่าป้องร้องกันตัวตะดอก ไว้พอร้องเพลงไปไว้จะเบาตาหาเพิ่นเบิ่งอีก
แสดงว่าอันซื้อพระมีซื้อดีป่ะพ่อ
มีอีหลี
อยู่วัด
ก็ถามมึงพวกคนนี้เรื่องแม่นนี่เออ
พ่ออยู่กับบ้านแล้วเตี๋ย พ่อเอาซื้อผมบเกียวนะ
ครับบ่ได้เกี่ยวดอกเพราะว่าพ่อก็สิแก้ไขเองดอกมันลงไปไหนก็สิว่าไปหันล่ะแม่นบ่ซั่น
เอา เพิ่นไอ้เขาเอิ้นว่าไงล่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีหลีเพิ่นบ่ว่าดอกพ่อเนาะ
ครับ
อืมนะครับ เป็นไงล่ะพ่อหลังจากออกพักเครื่องนึงวัดเครื่องนึงแล้ว
ครับก็ดีอยู่หลังจากออกคลิปมาพี่น้องก็สนอกสนใจหลายพี่น้องก็อยากเบิ่งลางคนเพิ่นก็อยากเบิ่งพ่อเสียงลำไปหม่องไหนเขาก็อยากเบิ่งแล้วก็พอได้ขายงัวขายควายแล้วก็ขอบคุณบักหลาที่เบิ่งสามซามื้อวานนี่เด้อเออเพราะว่าหลานเพิ่นชอบเพิ่นก็เลยซื้อน้ำพ่อเสียงเลยเป็นสี่ตัวโดโมหัน
แม่นป่ะครับ
เอาไปขายสองตัวแต่เอาไปส่งแล้วไปสี่น่ะ
ครับ
เออเพราะว่าแกไปน้ำมันนี่ได้ขายเหมือด
โอ้ <laughs> ได้ขายหมดเลย พ่อผมถามในมีคนบอกว่าน้ำมาคลิปน้ำของพ่อไหม มาคลิปน้ำของพ่อคือน้ำอหย่างเขาเจ้าลงในติ๊กต็อกผมไหม
คลิปน้ำจังไหน
บ่รู้แล้ว มาคลิปน้ำบางทีแหละผมกับบ่รู้บ่เห็นพ่อคลิปน้ำบางที
โอ้เพราะว่ามันหลายคลิปเนาะคลิปน้ำเขาได้ไปถ่ายอยู่ไหน
ว่ามันว่าเป้งน้ำบ่
โอ้เปียงน้ำใส่หน้าเขาอ่ะโอ้
<laughs>
มาคลิปน้ำเออคลิปนั้นมันเรียงจริงที่เว้าไปนั่น
เอาพ่อเอาบอกกวนแล้วพ่อเอาขอบคุณครับบอกกวนแล้วขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ